ไอศครีมวอล เราบุกมาที่งานแฟชั่นโชว์ผ้าก๊อซที่โรงพยาบาลบางมดเพื่อจะมาเซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับพี่แก้วอภิรดีสาว สองพัน ปีที่ดูกี่ทีกี่ทีก็ไม่มีแก่ครับ มาแล้วครับ
แล้วเราก็เริ่มสวดอภิธรรมครับ
เฮ้ยร้องเพลงวันเกิดพี่
เอาละ
ดูหน้าพี่แก้วเสียดูอิ่มสุขอย่างบอกไม่ถูกเลยครับ
Happy birthday to you เอ้ยขอให้พี่แก้วมีความสุขมากๆครับในวันเกิด
ก็รู้สึกตัวเองแก่ขึ้นอีกปีแก่ขึ้นอีกปี ฟังตัวเลขรู้สึกรันทดยังไงไม่รู้
อย่างนี้รันทดแล้วแก่ๆที่บ้านผมเขาเรียกอะไรอ่ะ
แล้วแก๊กลุ้นแก๊กเล่นก็มาอยู่ที่พี่ดี้ชนานาโดยเราได้ยืมเค้กวันเกิดพี่แก้วมาอำแบบว่ามั่ว Happy Birthday ผิดวันไปซะอย่างนั้นแหละ
ไม่ไม่ใช่
Happy birthday
งงดิ
เป็นใครก็งงครับวันเกิดตัวเราก็ไม่ใช่คนบ้าที่ไหนมาร้องเพลงให้อีกลองมาส่ง เอส เอ็ม เอส ทายครับว่าพี่ดี้จะทำยังไง กด เอส จี เว้นวรรคหนึ่งมั่วมาก็มั่วไปสวมรอยเป่าเค้กแล้วก็เอาเค้กไปเลยกด เอส จี เว้นวรรคสองปฏิเสธว่าไม่ใช่แต่ว่าไหนๆก็มาแล้วเลยจิกเชอรี่กินซะเลยแล้วส่งมาที่ แปดแปดหกแปดแปด ผู้โชคดีสองท่านแรกจะได้รับของรางวัลดังนี้นะจ๊ะ
แล้วก็
เฉลยแก๊กสัปดาห์ที่แล้วครับทีมงานทำทีสัมภาษณ์น้องโฟกัสไปเรื่อยเปื่อยก่อนที่จะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์
เป็นมายังไงครับกับละครตัวนี้ครับ
ก็คือเป็นละครเวทีค่ะ เรื่องวัยซนผจญภัยห้องหุ่นเขาจะทะลุมิติได้
อืม เราก็เลยมีของที่ระลึกมอบให้น้องโฟกัสไว้ เป็นที่ระลึกนั่นก็คือตุ๊กตาอยากได้ตุ๊กตาไหมครับ อยากได้นะชอบสะสมตุ๊กตาใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
งั้นขอรับ
นั่นครับชอบสะสมตุ๊กตาซะด้วยนี่เลยครับ น้องโฟกัสถึงกับคำกากเลยครับไปดูคำตอบดีกว่าว่าน้องโฟกัสจะทำอย่างไร
อ้าวแบกเลยเอาเอา
ดูครับแบกขึ้นหลังเอาไปเลยครับโอ้โห สรุปก็คือแบกตุ๊กตายักษ์ไปอวดคุณแม่
ซุปเปอร์แก๊ก เออ
ท่าทางคุณแม่ตื่นเต้นมากเลยนะเมื่อรู้ว่าเป็น
โซเปอร์แก๊ก
ซูเปอร์แก๊กอะ
และนี่คือผู้โชคดีสองท่านแรกรอรับของรางวัลที่บ้านได้เลยนะจ๊ะ ร่วมสนับสนุนโดยใหม่วอล